พาไปชมร้านขนมเจาะหูสูตรโบราณขายดีค่ะ ที่เตรียมขนมเดือน10ทุกชนิด พร้อมที่จะจำหน่ายรับบุญหลังในประเพณีสารทเดือน10ของชาวใต้ค่ะ บรรยากาศที่ร้านขนมเจาะหูสูตรโบราณที่ถนนกาญจนวนิชอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต่างก็มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนขนมเดือน10อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะลูกค้าขาประจำจะรู้กันดีค่ะว่าร้านนี้ใน1ปีจะเปิดขายขนมเดือน10แค่1เดือนเท่านั้น โดยในช่วงเทศกาลสารทเดือน10ของชาวใต้ เพื่อให้ลูกค้าซื้อไปทำบุญส่งตายายตามประเพณี
ร้านขนมเจาะหูสูตรโบราณเปิดขายมานานกว่า 9 ปีแล้วครับ ขายขนมเดือน 10 ทุกชนิด ที่เป็นไฮไลท์และ signature ของร้านก็คือขนมดีซามหรือขนมเจาะหู เป็นสูตรโบราณเฉพาะของทางร้านที่มีการนำส่วนผสมของแป้งและน้ำตาลโตนด น้ำตาลทรายมาผสมกันอย่างลงตัว รวมถึงเทคนิคการปั้นและการใช้ไฟในการทอด รับประกันความอร่อย สดสะอาดไม่มีสารกันบูด กรอบนอกนุ่มในและกรอบนาน กัดปุ๊บ ฟินปั๊บทำสดใหม่ทุกวันโดยทอดไปขายไป ลูกค้าจะได้กินขนมเจาะหูแบบร้อนๆ ที่สำคัญในแต่ละวันทางร้านทอดขาย ใช้แป้งทำวันละประมาณ 120 กิโลกรัมต่อวันครับ
ส่วนราคาขายขนมเดือน10ปีนี้ค่ะมีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อยด้วยวัตถุดิบในการทำขนมที่มีการปรับราคาสูงขึ้นแต่ทางร้านก็ได้เพิ่มปริมาณขนาดของขนมค่ะให้ใหญ่ขึ้นเช่นกันเพื่อไม่ให้เป็นการเอาเปรียบลูกค้าใกล้ถึงวันทำบุญหลังในประเพณีสารทเดือน10ของชาวใต้ก็สามารถไปแวะเวียนมาอุดหนุนกันได้นะคะในช่วงเทศกาลสารทเดือน10ทางร้านก็จะขายเฉพาะหน้าร้านและจะขายปลีกเท่านั้นค่ะโดยเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาค่ะ